พวกเรา ที่เป็นลูกหลาน ชาวบ้านหม้อ อำเภอศรี ศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ลูกหลานชาวบ้านหม้อนี่เป็น ลูกหลานชาวพวนเด้ วันนี้ ได้มีโอกาสมาร่วม ในงาน ครบวาระ ที่ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ยิ่งตัวอาจารย์เองถือว่า เป็นเหมือนกับพ่อแม่ ของอาจารย์ อาจารย์มา ร่วมงานในครั้งนี้มาในฐานะ นะ ที่หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ นะเป็น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ในฐานะที่ท่านเป็นกรรมวาจาจารย์ของตัวอาจารย์เอง ก็มาทุกปี นะ แต่ก็ไม่มี ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะ พูดจาพาทีกับศรัทธาสาธุชนชาวบ้านหม้อ ตลอดถึงจังหวัดหนองคาย นะ อำเภอศรีเชียงใหม่ แต่ในปีนี้ ท่านอาจารย์นพดล ท่านเป็นเจ้าอาวาส ได้จัด เป็นการรำลึก นึกถึงหลวงปู่เหรียญ นะซึ่งก็เป็นพ่อแม่ ของท่านอาจารย์นพดลเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพวกเราที่ เป็นชาวบ้านหม้อนะ หรือว่า ลาวพวน เนี่ย นะก็มี ลาวพวนหลายแห่ง พวนลพบุรี นะบ้านมี นะเออ อย่างนี้ เรามีหลวงปู่เหรียญวรลาโภนี่ เป็นที่รู้จัก ขจรกระจายทั่วประเทศ ตลอดถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ นะ แต่มาถึงยุคเรารุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเนี่ย นะ ถ้าไม่ได้ยินได้ฟัง สิ่งเหล่านี้ ก็จะเลือนลางหายไป ว่าหลวงปู่เหรียญ ซึ่งเป็น ชาวบ้านหม้อ เป็นลาวพวน นะ มีคุณธรรม อันใดบ้าง นะ พอถึงยุคเราแล้วรุ่น เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วนี่ จะไม่มีเรื่องราว เล่าสู่ลูกหลานฟัง ตลอดถึงวัฒนธรรม นะ ศิลปะวัฒนธรรมของพวกเราเนี่ยก็จะเลือนหายไป การสืบสานพระศาสนา อย่างตัวอาจารย์เอง นะได้มีโอกาสไปหลายที่หลายแห่ง จึงได้เห็นว่า ศาสนาต่อไปนี้พุทธศาสนาของพวกเรานี้ นะ ต้องประกอบ ไปด้วยหลายอย่าง นะ อย่างเราจะเคยได้ยินได้ฟังแต่ว่าทานศีลภาวนา ปฏิบัติ แต่มาถึงยุคนี้นะ ยุคสมัย โลกโซเชียลแล้วเนี่ยอย่างอาจารย์พูดไว้หลายแห่งว่า ใหม่ก็เอา เก่าก็ไม่ทิ้ง อย่างในปีนี้ ท่านเจ้าอาวาสท่านอาจารย์นพดล ท่านให้มีพิธีกรรม คำว่าพิธีกรรมนี้ก็คือการ ดึงศรัทธาญาติโยม นะ ใหม่ก็เอา เก่าก็ไม่ทิ้งเก่าคืออะไร เก่าคือพระธรรมพระวินัย ใหม่คือการออกสู่โลกโซเชียล นะ ส่งไลน์ส่งเฟซ ยูทูบ เหล่านี้ เนี่ยอย่างอาจารย์พูดนี่ เห็นกันทั้งทั้งโลกเลย นะอันนี้คือใหม่ แต่เก่าก็คือการปฏิบัติ ปฏิบัติอะไร ทานอย่างพวกเรามาวันนี้เห็นไหม อาหารเต็ม ศีลรักษาด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปขอนะ ขอนั้นเป็นศีลนอก แต่ศีลในก็คือศีลปฏิบัติเรารู้ด้วยตัวเราเองนี่ศีลห้านี่ ศีลห้าก็คืออะไร หัวหนึ่งแขนสองข้างขาสองข้าง ก็คือตัวเราไม่ใช่เหรอ สรุปแล้วก็คือตัวเราต้องดูตัวเราดูแลรับผิดชอบตัวเรา นั่นคือศีล นะแต่ศีลอีกอย่างหนึ่งก็คือศีลพิธีกรรม นะอย่างเราขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน เหล่านี้ต้องไปขอ เวรมณีเวรมณี แต่ศีลที่ประพฤติปฏิบัตินั้นคือศีลที่เรารู้คุณรู้โทษ นะรับผิดชอบตัวเราเองดีหรือชั่ว เรารู้ด้วยตัวเราเอง อันนี้คือชาวพุทธ นะฉะนั้นในศาสนาของเรานี่ พิธีกรรมนำไปสู่การปฏิบัติ พุทธศาสนาก็คือต้นไม้ต้นหนึ่ง นะ หนึ่งต้น ต้นไม้นั้นประกอบไปด้วยอะไร เปลือก ลึกลงไปก็คือกระพี้ ลึกเข้าไปส่วนกลางจริงๆก็คือแก่น คือความหลุดพ้น ศาสนาเราประกอบไปด้วยอาการอย่างนี้ฉะนั้นสิ่งที่เราทำนี้ไม่ใช่ว่า ไม่เคยมีนะ ครั้งพุทธกาลก็มี พุทธเจ้าสอนเรานะอนุบุพพีกถาห้า นะทานศีลภาวนาเนกขัมมะ กรรมทินก ห้าประการ อนุบุพพีกถาห้า นะ นี่ ก็มีอาการอย่างนี้ ฉะนั้นพิธีกรรมที่เราจะทำกันเนี่ยอีกสักประเดี๋ยวนี่ นะอันนั้นเป็นพิธีพิธีกรรม แต่การประพฤติปฏิบัตินั้น อาจารย์ให้ทุกคนไปปฏิบัติที่บ้าน ซึ่งมันตรงกับยุคสมัยแล้วตอนนี้ โควิด เว้นระยะห่าง นะผัวก็ระแวงเมียเมียก็ระแวงผัว เพราะใครๆก็กลัวตายกัน อย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้วันนี้รัฐบาลปลดล็อกแล้ว นะไม่ต้องกลัวแล้วเพราะทุกคนฉีด วัคซีนกันหมดแล้วนะ ฉะนั้น ในปีนี้จึงเป็นปีพิเศษ ในการที่ ครบรอบวาระ สิบเจ็ดปี ที่หลวงปู่เหรียญจากพวกเราลูกๆหลานๆผ่านไป จะเหลือแต่พวกเราเท่านั้นแหละ ที่จะจะลงพระศาสนา เราจะนำพาพระศาสนาไปอย่างไร นะ เราควรคิด เราดูสังคมข่าวแล้ว นะมีแต่กระแส ที่ศาสนาต้องบอบช้ำทั้งนั้นเลย นะ อย่างกรณีพระ ทิศที่สึกไป สองรูปก็คือมหาสมปองกับมหาไพวัน ต่อมาก็มีข่าวข่าวหลวงปู่แสงเข้ามาอีกเห็นไหม มีแต่ข่าวลบทั้งนั้นเลย เราชาวพุทธจะรักษาจะปฏิบัติอย่างไร พระศาสนาถึงจะยงอยู่กับพวกเรา เราจะจะลงยังไง หรือว่าเราปล่อยปละละเลย ชั่วช่างชีดีช่างพระอย่างนั้นเหรอ แต่เราก็เป็นชาวพุทธอ่ะ เรามองดูตาปิดๆอย่างนั้นเหรอ เราควรจะคิด ส่วนดี ของพระศาสนา ก็คือการละชั่วทำดี นะที่พระพุทธองค์สั่งสอนพวกเราไว้ นะตลอดถึงองค์หลวงปู่เหรียญวรลาโภ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราชาวบ้านหม้อ นะ ตลอดถึงหลายๆองค์ท่าน ที่เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรุ่นหลวงปู่แล้ว ท่านจากพวกเราไปแล้ว เหลือแต่พวกเรานี่แหละ มองตากันปิบๆอยู่เนี่ย เราจะทำอย่างไร เราจะ สืบสารงานพระศาสนาอย่างไร ฉะนั้นพิธีกรรมที่อาจารย์นพดล อนุญาตให้ญาติโยมศรัทธาเขา มาจัด นะพิธีกรรมนำไปสู่การปฏิบัติ นะถ้าไม่มีพิธีกรรมนี่ คนจะมาปฏิบัติหรือ นะอันนี้ก็ขอฝากพวกเราไว้ว่า ถึงพวกถึงเวลาเราแล้วต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานเราเห็นไหม อย่าไปยกอย่าไปโทษเขาว่าเด็กมันยกสามนิ้วสี่นิ้ว เพราะเราไม่นำพาเขาอะ เห็นไหมล่ะ อย่างทุกวันนี้เนี่ยสังคมก้มหน้า พ่อกับแม่ลูกกับ พ่อแม่ ไม่ได้เจอกันเลย อยู่ในห้องของใครของมัน เสพ โลกโซเชียลเสพข่าวมูล โลกเสมือนจริง นะติดต่อกันไปแล้วประสาทก็สับสน เห็นไหม โดดตึกตายฆ่าตัวตาย นะลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เห็นไหม มันคล้อยต่ำลงไปทุกทีแล้วตอนนี้ ถ้ามันมีคุณธรรมที่พวกเราที่เป็นปู่ย่าตายายเขาเนี่ย พ่อแม่เขาเนี่ยนำพาไปสู่การปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมแล้ว มันจะคล้อยต่ำไปสู่โลกแห่งกาลยุคนะอาจารย์ว่า ฉะนั้นพวกเราเนี่ย ต้องพาลูกพาหลานเด็กรุ่นใหม่เนี่ย นะอย่างนี้แหละ ให้รู้จัก พาลูกเต้ามาวัดมาวาไหว้พระสวดมนต์อิติปิโสภควา เท่าที่ทำได้ ดีกว่าให้เด็กมันเข้าไปดูแต่ในโลกโซเชียลเนี่ย นะแล้วก็ไปโทษเด็ก ก็เรานั่นแหละ นะอย่างอาจารย์ไปเจอลูกบางคน ตัวน้อยๆร้องไห้กระจองงองแงพ่อแม่โยนเครื่องให้เงียบ นะ เด็กตัวน้อยก็เล่นเป็นแล้ว เล่นเกมเล่นอะไร แล้วเราก็มาโทษกัน มันไม่ใช่ เราควรจะดึงไว้อาจารย์ว่า ในเมื่อเราเห็นว่ามัน แรงมันต่ำลงไปแล้วพระก็เหมือนกัน อย่าไปโทษว่าโยมไม่เข้าวัด ไม่มีใครศรัทธา ไม่ใช่ โยมก็บอกว่าพระปฏิบัติตัวไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่ นะ มองดูช่วยกันรักษาคำว่าบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระพุทธองค์มอบให้เรานะดูแลซึ่งกันและกัน พระเป็นผู้นำทางจิตและวิญญาณนะ ศรัทธาสาธุชน นะ เป็นผู้อุปถัมภ์ประถากอย่างนี้อย่างพวกเรามาทำเนี่ย อันนี้คือความสวยงาม ความสวยงามของพระศาสนา แต่เราไปโทษซึ่งกันและกัน พระไม่ดีพระก็มองว่าโยมไม่ศรัทธา อาจารย์ว่าถ้าเป็นบริษัทมันเจ๊งนะ แท้ที่จริงพระพุทธองค์นะมองเห็นการไกลมากกว่าเราอีก สองพัน กว่าปีแล้ว คำว่าบริษัทห้างร้าน พระพุทธองค์ได้มอบไว้ให้กับพวกเราแล้ว บริษัทก็คือการทำงานร่วมกันแชร์กัน พระก็ทำหน้าที่ของพระ ญาติโยมก็ทำหน้าที่ของญาติโยมแต่ถ้าญาติโยมมามาพูดในกรณีนี้อาจารย์ว่ายังฟั่นเฟืออยู่ พระก็มองดูโยมว่าโยมไม่ศรัทธาเอ้าพระไม่ปฏิบัติตัวให้ดีปฏิบัติตัวให้ชอบโยมเขาก็ไม่ศรัทธา หน้าที่ของพระคืออะไรล่ะ ศึกษา พระธรรมพระวินัย อย่างอาจารย์พูดอยู่เสมอว่าในแนวทางของอาจารย์นี้แล้วบวชเข้ามาแล้วทำงานสี่อย่าง หน้าที่ของพระ นะหนึ่งบิณฑบาตสองปัตตาดสามไหว้พระสวดมนต์สี่เจริญเมตตาภาวนาทำสี่อย่างนี้ ก็คือการศึกษาศีลศีลสิกขา ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นตัวกลั่นกรองพระ นะถ้าผิดจะออกไปจากนี้แล้ว พระก็เศร้าหมอง นะส่วนญาติโยมก็อย่าตำหนิติเตียนพระ ถ้าโยมคิดว่าพระดีเท่านั้นเลยจึงจะทำบุญเอา ถ้าคิดอย่างนั้นโยมมาบวชแม่ มาแม่มาบวชแม่ หรือว่าพูดบอกว่าขี้ข้านตายไรไปบวชซะ ลองมาบวชเบิ้ง ถ้าอาจารย์พูดผิดแย้งได้นะ แย้งเลย ฉะนั้นเราพึ่งพาซึ่งกันและกัน พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมีอยู่ โยมที่ศรัทธาภาษาทะก็ยังมีอยู่เห็นไหม ฉะนั้นข่าวข่าวใน ซีกจังหวัดหนองคายซึ่งอาจารย์จากไปสามสิบปีแล้วตั้งแต่ไปอยู่ห้วยลาดเสร็จงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เทศแล้วอาจารย์ก็จาก วัดหินหมากเป้งไปถ้าญาติโยมไม่ไม่รู้จักอาจารย์นะ ให้รู้จักไว้ซะว่า นี่คืออดีต เจ้าอาวาสวัดหินหมากเป้ง นะ พอเสร็จงานหลวงปู่แล้วอาจารย์ก็ลาออกแล้วก็ไปอยู่ จังหวัดเลย แล้วก็ไปสร้างวัด ในหลายประเทศ อเมริกาอังกฤษยุโรป อันนี้คือหน้าที่ของอาจารย์ อาจารย์ไม่มีโอกาสได้พูดกับญาติโยมนะ แต่ปีนี้เป็นปีพิเศษ ฉะนั้นอยากจะให้สติพวกเรา ในความดีก็มีความเลว ในความเลวก็มีความดี นะอย่างอาจารย์ไปต่างประเทศบางคนมาถามอาจารย์ว่าเป็นยังไงท่านอาจารย์ ศาสนาตอนนี้ อาจารย์บอกว่า มันก็เหมือนผลไม้นี่ นะ ผลไม้ส่วนที่มันช้ำแอปเปิลมันช้ำ พวกเราที่เป็นชาวพุทธมีปัญญาเราตัดเอาส่วนที่มันช้ำออกที่เหลือมันดีเราก็ยังได้กิน ไม่มีใคร perfect หรอก นะดีสมบูรณ์แบบเอ้า ไม่เชื่ออาจารย์ผัวกับเมียน่ะมีใครไหมยกมือขึ้นเลยตอนนี้อาจารย์จะให้รางวัลเลยว่า มุเจ้าพากันแต่งงานกันแล้วบ่เคยบ่เคยเถียงกันบอก บ่เคยทะเลาะกันบอก มีไหม ใครที่แต่งงานกันแล้วมีผัวมีเมียกันแล้วนี่ไม่ทะเลาะกันมีไหมยกมือขึ้น ฮะ ไม่มี โบราณถึงจะได้บอกพวกเราว่าลิ้นกับฟัน อะไรพอหยวนหยวนก็หยวนหยวนไป นะ เราถึงอยู่กันมาได้อย่างขนาดนี้ พระกับญาติโยมก็เช่นเดียวกัน นะหรือว่าญาติโยมคิดว่าจะกราบแต่พระอรหันต์เท่านั้นบอก แล้วเจ้าหูจักได้อย่างไรว่าเป็นพระอรหันต์หรือบ่อรหันต์หันไปใส่ หันไปซ้ายหรือหันไปขวา หรือมีเครื่องมือวัดบอกประหลอดบอก มีเครื่องมือวัดบอก อาจารย์ให้หลักได้เลยว่าการไปวัดน่ะ วัดใจเรา อย่าส่งไปหาพระ นะ อย่างวันก่อนมีคนมาถามอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ โยมทำบุญตักบาตรแล้วเนี่ย เอาของใส่บาตรพระแล้วเนี่ย แล้วโยมก็ยังตามไปดูว่าท่านจะกินหรือไม่กินโยมถึงจะได้บุญเอ้าอาจารย์ว่ามันโมแม่นนะโยมเอ้ย เออ ให้โยมคิดใหม่ซะ ของของโยมจริง จบใส่หัวใส่ให้พระแล้ว มันขาดจากมือโยมแล้วมันเป็นของพระ พระจะไปเวียนเทียนไปลงไปลงนรกที่ไหนก็เรื่องของพระแล้ว เนี่ยความจริงเป็นเช่นนั้นแต่โยมยังไปยึดติดอยู่ โอ้ย มกปลาข้าว อ่าอุตส่าห์มกมาอย่างดีที่ให้อาจารย์กินอาจารย์ก็ บอกเห็น ยังไปผู้อื่นอีกอ้าวยึดติดได้หัน แค่เป็นอย่างสั้นมาบวชเอาซะ เออ มาบวชลองเบิ้ง เออ ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะคนละครึ่ง นี่แหละคือศาสนาของพวกเราฉะนั้น ทำคำสั่งสอนขององค์หลวงปู่เหรียญซึ่งเป็นพระกรรมวาจาของอาจารย์นะหลวงปู่บูพาเป็นอนุศาสนาจารย์หลวงปู่เทศเป็นอุปัชฌายะ นะ อาจารย์อยากให้พวกเรานั้น ระลึกนึกถึงเสมอว่า สิ่งที่หลวงปู่ท่านย้ำเตือนพวกเราก็คือการภาวนาพุทโธ อย่างนี้แหละ โรคโควิดที่เกิดขึ้นนี่ มีแต่ความหวาดระแวง ผัวก็ย่านเมียเมียก็ย่านผัวย่านลูกย่านเต้ากัน ถ้าเรามีสติระลึกได้ว่าพุทโธก่อนนอน นะก่อนนอนล้มตัวลงไปนี่นึกพุทโธ ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนั้นแหละคือที่พึ่งของเรา อายา ซิลิก้า ยาอะไรพวกนี้มันยังเป็นยานอกอยู่ ยาในจริงๆก็คือสติของเราเนี่ย ให้อยู่กับพุทโธ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า เรามีสติเราไม่หวาดระแวง เราไม่ไม่หวั่นไหว ถึงแม้มันจะเห็นเขาก็ตายกัน มันก็ตายอยู่แล้วจะมีโควิดไม่มีโควิดเราก็ตาย นะเพราะเราเกิดมาสู่โลกนี้ก็คือโลกตาย เกิดคือด้านหน้าของเรานี่ตายคือด้านหลังของเราเนี่ยมันมาด้วยกัน เหมือนเหรียญนี่มันมีสองด้าน ฉะนั้น สิ่งที่เราจะได้จากโลกนี้ก็คือการฝึก ให้มีสติ ถ้าความดี เรามีพอ ความตายไม่น่ากลัว โยมว่าจริงไหม หรือว่าจริงไหม บุญกฐินแล้วก็ทำบุญพระป่าแล้วก็ทำบุญบวชพระแล้วก็ทำบุญทอดพระป่าเนี่ยอย่างวันนี้ ถ้าใจมันจะขาดตอนนี้เราระลึกนึกถึงว่าเออ วันนี้เราได้มาทำบุญ นะใจมันก็ฟูขึ้น จิตดับตอนนั้นสุคติเป็นที่หวัง แต่ถ้าเรามีแต่กรรมชั่ว ถึง ลูกมาสิ้นเสียหูอีแม่อีแม่ภาวนาพุทโธพุทโธเด้อไม่หยังหายไม่หยังหาย มันคนละเรื่องแล้ว นะอันนี้ก็เลยขอฝากไว้ว่าแก่นสารจริงๆของการจัดงาน หนึ่ง ในใจของพวกเราทั้งพระทั้งโยม ที่เข้ามาตอนนี้ ให้เราถามตัวเราว่า เรารัก หลวงปู่เหรียญ เราเคารพ หลวงปู่เหรียญขนาดไหน นะ หรือว่าเราพูดเฉยๆว่าโอ้ยคอยก็อยู่บ้านหมอได้คอยก็ อยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่เหรียญพูดแต่ปากเฉยๆนะ แต่ถ้าเราฟังแล้วเราเอามาคิด ว่าเราเป็นชาวบ้านหม้อเราเป็นลาวพวนบ้านหม้อ หลวงปู่เหรียญสอนอะไร อันนั้นคือความรักและเคารพ หลวงปู่ โดยไม่ต้องพูดโดยต้องไม่ไม่ต้องแสดง อย่างนั้นสิ ซึ่งอาจารย์ก็พูดพูดหลายๆแห่งนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการที่ว่าโยมไม่ได้ดูคนเดียวหรอกทั่วโลก นะอันนี้คือสิ่งใหม่ ฉะนั้นในปีนี้ ก็เป็นปีพิเศษนะแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูด มาทุกครั้งทุกครั้งก็ไม่ได้พูดได้จาแต่ปีนี้ มีโอกาส อาจารย์นพดลท่าน ให้อาจารย์ปรารภธรรมะซึ่งธรรมะอาจารย์รุนแรงนะ รุนแรง นะเออแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม นะ ก็พูดไปด้วยความเมตตาสงสาร ถามว่าอาจารย์นพดลนิมนต์อาจารย์ไหมไม่ อาจารย์มาเอง นะ เออ ฉะนั้นในปีนี้จึงขออำนวยอวยพร ให้ศรัทธาสาธุชนชาวบ้านหม้อ ซึ่งเป็นลูกๆหลานๆขององค์หลวงปู่เหรียญวรลาโภนั้น ขอให้มีความ ลำลึกนึกถึง คุณงามความดีขององค์หลวงปู่ท่าน นะ ถ้าไม่มีท่านพวกเราจะมีหรือวันอย่างนี้ ถ้าไปที่กรุงเทพไปที่ต่างประเทศ เจ้ามาแต่ใสมาจากบ้านหมออ๋อ ลูกศิษย์หลวงปู่เหรียญแน่ เจ้าว่ามันบกขังบอก เอาเจ้ามาจากไสมาจากหนองคายอ๋อลูกศิษย์หลวงปู่เทศแน่มันบกขังบอก เจ้าว่าแค่ไปสมัครงานลูกๆหลานๆไปสมัครงาน อีลามาแต่ไสมาแต่หนองคายโอ้ ลูกศิษย์หลวงปู่เหรียญลูกศิษย์หลวงปู่เทศแน่มันบกขังบอกมุเจ้าว่า เนี่ย เฮาอย่าลืม อย่าลืมกำพืชของพวกเฮา ว่าเจ้าเป็นคนเล่าบ้านหมอได้เนี่ย ผมแม่นไทยกรุงเทพได้ เจ้าอย่ากระแดะ ฉะนั้น คุณงามความดีในกระดาม ให้พวกเจ้าพากันรำลึกนึกถึงเสมอ เอออย่าไปเป็นผีบ้าน้ำปากเขาเว่า เขาซัวสิตายเขายองว่าโอ้ยดีแท้ๆอีนี่ หายาเราหา เอ่อลาบเป็ด ลาบงัวตัวควายไม่กินเขาซัวคือหยังนี่เขายองอย่างสั่นเขาก็สิดีซะบ่ เขาดีเด้บัดนี่ คือจังเขามารักษาศีลนี่เด้ มาวัดนี่เด้ เออสบายอกสบายใจแม่นบ่ล่ะ บ่ได้ไปลักซกมกจีผู้ใดบ่ได้ไปญาติผัวผู้ใด อ่าใจมันก็สบายล่ะ เขาว่าซัวคือหมานี่นี่ ก็บ่เป็นหยัง เนี่ย คำเขาว่าซัวเขามันจะปงออกจากหัวซะบ่ หางมันจะปงออกจากดากซะบ่ มันบ่ปงดอกปากซื่อๆลมปากก็คือลมตดนั่นล่ะตดออกไปแล้วก็แล้ว อย่าไปยึดติดอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมุ่งหน้าทำความดีต่อไปเรื่อยๆบุญบาปบ่มีไผมาหลับกับเฮาดอกผัวกับเมียก็เห็นในกันบ่ได้ นะพ่อกับแม่ก็เห็นในกันบ่ได้ มีแต่เจ้าของนี่ล่ะเสร็จเอา วิธี วิธีเฮ็ดก็คือหยังเอาสติมาเบิ่งความคิดของเฮานี่พุทโธพุทโธก่อนนอนนี่ มันบ่ได้ซื้อมันบ่ได้จ้างตัวหั่นน่ะ บัดไปฟังลำเพิ่นเด้ซั่นน่ะเมื่อคืนสอดแจ้ง จังซี่ บางในภาวนาบ่ฮอดสามสิบนาทีซ้ำเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บอีสังเจ็บหมด มาลองงองไงมาลองจองใจกันล้มลง มาตายไปจากไปสวรรค์แน่น่ะ เบิ่งซะฟ้าแหล่ๆพุ่น สิได้ไปหลายล่ะ เอาเว้าหลายมันหลาย มันหลาย เปิดพุ่มไม้ความเว้าแห่งหลาย ก็ขอยุติการ เว้าธรรมะ ให้ฟังสิ่งหนึ่งประการใด ถ้ามันเป็นสติเตือนใจพวกหมู่เจ้าเก็บไว้ระลึกนึกถึงนะอันใดมันบ่ดีบ่งามอันใดมันบ่เพาะสนอหูกระทิมไว้ คือเปลือกหมักทุเรียนนี่ล่ะ นะเปลือกหมักทุเรียนเป็นหนามมันเห็นบอกเจ้าสิกินเปลือกมันจะนำจะบอก เจ้าก็กินแต่เนื้อมันที่ เอออาจารย์เพิ่นเว้าให้ก็ให้อีหลีอยู่แต่ให้มีเหตุผล นะเออฉะนั้นจึงขอ อนุโมทนากับลูกๆหลานๆไทยบ้านหมอในปีนี้นะโดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาส อาจารย์นพดล เนี่ยที่เพิ่นได้พากันรำลึกนึกถึงบุญคุณคุณงามความดีของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ ซึ่งอาตมา ก็ ถือว่าเป็นลูกหลาน เป็นพ่อเป็นแม่ เพิ่นเป็นกรรมวาจาของอาจารย์